ไปค่ะ
วันนี้นะคะ สเนลสตาร์นะคะ เอามามอบความสุขมอบความสวยให้กับเซเลบคนดังนะคะ ในวงการข่าวค่ะ พี่โบกัสทีวีพูค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะนะคะนี
ตาย่แล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงสิ
ค่ะ
ตอนนี้เห็นว่ามีเพจนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ IG Anti โบกัส
ใช่ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะคะมันเป็นบางทีเนี่ยเราปากจัดเกินเขาก็เลยไม่เข้าใจเราใช่
อ๋ออย่างนี้ไง
แต่ว่าบางทีถึงจะมีเพจที่แอนตี้เราก็ไม่เท่าไหร่นะคะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ
แต่คน อ๋อไม่ดังจริงเขาไม่แอนตี้นะ
แน่นอนใช่ไหมค่ะ
วันนี้นะสเนลสตาร์นะคะครีมหอยทากดาราคุณผู้ชม
นี่ ค่ะ
ใช้แล้วตึงนะคะ แล้วก็ใสแน่นอนมีกลู
ค่ะ คุณสมบัติยังไงบ้างคะ
ตาไทโอนมีวิตามินซี
ค่ะ
มี arbutin แล้วก็มี
ค่ะ
arbutin deoxy ด้วย
โอ้เลิศมาก
สารที่ให้ความขาวไวที่สุดในโลก
ค่ะ ถ้าใครสนใจทำไงคะ
สนใจเหรอคะ ก็โทรมาเลยนะคะ เบอร์ 0881919665 นะคะ
ค่ะ
หรือไปที่ search Google นะคะ
ค่ะ
IG Jayme Booher เดี๋ยวมันขึ้นมาเลย
แน่นอนเจอแน่นอนนะคะอยากสวยเด้งเหมือนเจมี่ต้องโทรมาสั่งนะคะ
ไปโอเค
นี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
่ขอบคุณค่ะ